สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่พวกเราจบคอร์สเบื้องต้นของอาจารย์ทยาที่ทำให้พวกเราได้เรียนกันแบบเพลิดเพลินกันไปแล้วเนาะ ในคอร์ส Print on Demand Basic เบื้องต้น ในคลิปนี้อาจารย์ทยาอยากจะทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรารู้สึกมีกำลังใจในการที่จะก้าวต่อไปก็คือการหาวิธีทำอย่างไรให้มีออเดอร์แรก เพราะว่าบางคนทำไปนะ บางคนทำไปหลายสิบแล้วแหละ หลายสิบ artwork อัปโหลดเข้าไปแล้วแหละ แต่ทีนี้อาจารย์ไม่มีใครมาซื้อฉันเลยอะ่ะ ไม่ซื้อไม่มีใครซื้อผมมาซื้อหนูเลยค่ะ คือออกแบบไปเยอะแล้ว แล้วก็ทำตามที่อาจารย์บอก แต่ทำไมยังไม่มีออเดอร์แรกเข้ามา คนก็มา follow เยอะ กดไลค์อะไรก็เยอะ เออทำไมยังไม่มี เอาล่ะ อาจารย์ทยาก็เลยเอาคลิปนี้มาช่วยนะคะ เป็นตัวเสริมทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะ ในการที่จะมีออเดอร์แรก คือบอกก่อนนะ ปัจจัยมันมีหลายปัจจัย มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่า artwork ที่เราออกอะ่ะ มันน่าสนใจกับลูกค้ามากแค่ไหน อย่างแรกนะคะก็คือเราเนี่ยต้องเจาะกลุ่มลูกค้าให้ถูกใช่ไหมคะ อย่างที่สองพอเอาเขาเข้ามาในเจอ product ของเราแล้วเนี่ย มาเจอ artwork เราแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีสินค้าหรือว่า artwork ที่ดึงดูดเขาถูกไหมไม่ใช่ว่าหา traffic เอาเขาเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย artwork เราไม่ได้ดึงดูดเลยอะวางแบบก็เบี้ยวๆบูดๆหรือว่ามันตกลงไปคือไม่สวยอะคือไม่ถูกใจอะเขาก็ไปถูกไหมคะฉะนั้นอ่ะบางคนมีคนกดไลค์แล้วถูกปะคนชอบแล้ว แต่ว่าบางอย่างยังไม่ใช่โดนใจเขาไงคือมันสวยมันใช่แต่ว่าเฮ้ยฉันยังไม่อยากได้ไม่ใช่ไม่ใช่แนวของฉันอะไรแบบนี้คือมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมเหมือนเราบางทีเฮ้ยเราชอบเราไลค์อะแต่ว่ายังไม่อยากจะจ่ายเงินตรงนั้นนะคะก็คือวันนี้แหละจะพาพวกเรามาหาตัวช่วยนะคะเป็นตัวเสริมต้องบอกก่อนนะเราต้องทำงานอย่างมีกลยุทธ์ใช่ไหมไม่ใช่ว่าขายเปะปะทั่วไปเรื่อยเปื่อยใครเขาจะขายอะไรที่เกี่ยวกับหมาก็หมาหวานไปหมดเราต้องเจาะกลุ่มเฮ้ยคนรักหมารักแมวเขาชอบทานกาแฟอ่ะเอาไปบวกเพิ่มคนรักหมาที่ชอบทานกาแฟก็เอามันมา mix อะไรแบบนี้ค่ะคือคือเจาะกลุ่มให้มันแคบลงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนนะว่าลูกค้าของเราต้องจำนวนการ search ต้องมากกว่า หนึ่งพัน ขึ้นไปนั่นแหละค่ะก็คือวันนี้แหละจะพาพวกเรามาดูนะคะวิธีการเพื่อให้เราได้มีกำลังใจนะเวลาเรามีออเดอร์แรกเข้ามาเนี่ยอีเมลมันจะมีเด้งขึ้นมาหาเรานะแล้วเราสามารถเช็คได้ด้วยนะเฮ้ยเงินจะเข้าแล้วในอีกเออเขาจ่ายทุกวันที่สิบห้าหรือวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้คือมันเป็นกำลังใจนะก็คือวันนี้แหละค่ะจะพาไปรู้จัก tool สองตัวที่อาจารย์ทยาใช้ประจำจริงๆแล้วมีสามนะคะวันนั้นอาจารย์ทยาสอนไปแล้วเรื่อง Merge Informer ใช่ไหมก็เอาไปใช้ได้นะคะวันนี้จะมีอีกสองตัวที่ช่วยเราในการที่จะหา keyword หรือว่าหาคำหาคำ search นะคะที่ลูกค้าหาเราแล้วเจอให้ไอเดียนิดนึงนะคะเวลาเราทำเพจของเราเนี่ยเราก็มีตัวตนของเราใช่ไหมเรามี artwork ที่เราออกเนี่ย อาจจะเป็นบางคนชอบแนวธรรมชาติอะไรแบบนี้ คือเราต้องมีแบ่งนะ อย่างอาจารย์ทยาจะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือสิ่งที่เราต้องใจตั้งใจทำสิ่งที่เราชอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เหลือเนี่ยเป็นเทรนด์ประมาณว่าวันนู่นวันนี่วัน celebrate อะไรแบบเนี้ยคืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ต้องมีแก่นมีหลักของเราอยู่ว่า เฮ้ย ไอ artwork ที่เรา create เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร เวลาเขาเข้ามาดูเนี่ย อ๋อ คนนี้เขาจะเน้นแนวแบบนี้ แต่เราก็มีประเภทของเสริมแบบเป็นวันอื่นๆ วันฮาโลวีนอ่ะใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมวัน Thanksgiving วันอะไรอื่นๆอีกเนี่ยค่ะ คือแล้วแต่ season ของเขานะ ก็เป็นแบบนี้นะ แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ดีกว่า แล้วเราจะมีออเดอร์แรกให้เราชุ่มชื้นใจ แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำต่อ ไปดูตัวแรกนะคะอาจารย์ทยาจะพาไปดูตัวนี้ นั่นก็คือ Bubble Spider หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็ข้ามไปได้ แต่ว่าอาจารย์ทยาจะเชิญชวนมาใช้ tool ตัวนี้นะคะ ไม่ไม่ต้องไป login อะไรของเขาก็ใช้ได้เลยนะ มาดูกันนะคะอาจารย์ทยาจะพาไปดู เราเข้ามาที่ Bubble Spider นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อาจารย์ทยาใช้แบบไม่ได้ sign in ด้วยนะ แล้วก็ใช้ใช้งานของเขาได้ด้วย วิธีการง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเราดูเราคลิกขึ้นไปด้านบนนะคะ Keyword Research ใช่ไหมเขาจะมี Popular Keyword Tag Generator เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะสอนทีละ part นะคะ แล้วก็ Top Trend หรือว่า Bestseller นะก็ดูได้ Bubble เรารู้อยู่แล้วมันก็น่าจะลิงก์กับ redbubble ใช่ไหมฉะนั้นการใช้ tool ตัวนี้มันจะทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย เทรนด์มันมายังไงนะ ก็คือ อี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ที่เราอยากทำให้มันเกิดออเดอร์แรกแรกขึ้นมาเนี่ย หรือว่าบางคนอาจจะมาช่วยเป็นตัวช่วยในการทำให้เรามีออเดอร์มากขึ้น ก็ใช้ tool ตัวนี้นะคะอ่ะวิธีการนะคะ ไปที่ตรงนี้เลยนะ จันทยาจะใช้ keyword search keyword research นะคะอ่า popular keyword นะคะ ทีนี้ e popular เนี่ย เรามาดูที่นี่ ถ้าเรามี keyword ของเราเราอยากจะ search ก็ search ได้ว่ามันเกี่ยวกันไหม แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งเนื่องจากว่าเราไม่มีไอเดีย เราอยากรู้ว่า เฮ้ย season เนี้ยเขา create เขาฮิตอะไรกันนะ โดยเฉพาะ redbubble นะคะ โอเค เราก็จะมาตรงนี้นะ บอกไว้แล้วเนาะว่าคำค้นหามันต้องมากกว่า พัน นะ ฉะนั้นเราจะดูเทรนด์ที่มัน up นะ อันนี้มัน down ไม่เอานะคะ เราจะเอาอะไรที่มันขึ้นใช่ไหม เพราะว่าคนไม่ได้ search หมายความว่ามันดำดิ่งเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปทำนะ เพราะว่าเขาไม่ search อะยังไงก็ไม่ซื้อใช่ไหมฉะนั้นนะ อย่างต่ำขึ้นไปอาจารย์ทิยาจะเซซาอ่ะ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน อ่ะเก้าห้าห้าก็ได้ มันมันไม่ยอม โอเค แล้ว max competition บอกแล้วใช่ไหม อย่าไปอยู่ใน Red Red Ocean คือคนแข่งขันกันเยอะ เราต้องจำกัด competition การแข่งขันให้มันน้อยๆ อย่างอาจารย์ทยาจะจำกัด ส่วนมากจะจำกัดแค่สักอ่ะมีสักพันหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วแต่คนนะคะ ถ้ามั่นใจว่า artwork ฉันเจ๋งอะไรเงี้ยก็เพิ่มความ competition มากขึ้น แล้วจำนวนที่เรา search เจอเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นตามไปด้วย trademark เราไม่ยุ่งเราก็ไปติ๊กออกนะคะ เอาละเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ทยาจะทำประจำก็คือ เราจะเห็นไอ้เครื่องหมายขึ้นลงใช่ไหมคะอาจารย์ทยาจะคลิกให้มันเห็นจำนวนน้อยที่สุด คลิกเรียงจากน้อยไปมาก เราจะทำไอ้ที่มันมีการแข่งขัน competition แปลว่าการแข่งขันต่ำนะ มีคน search ตั้งพันหนึ่งแน่ เฮ้ย แต่คนทำ artwork แค่ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ทยาดูทรงแล้วเนี่ยว่า เอ้ย มันคืออะไรวะ เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดู ดูเทรนด์ด้วย Google เห็นไหม Google การ search นะ อาจารย์ทยาจะเน้นอะไรที่แบบมันหวือหวานิดนึงมีคน search นะ อย่างอันนี้ เอ่อ Far Far Cry Five มันคืออะไรนะ ลองเข้าไปดูก็ได้ มันมีให้เลือกนะใน Amazon หรือว่าเอ่อ redbubble ใช่ไหม เราจะลองคลิกที่ redbubble ก็ได้นะคะ มันก็จะพาไปที่หน้าจอนี้ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะอาจารย์ทยาไม่รู้จักว่ะ มันเป็นหนังอะไรสักอย่างนะ คิดว่านะคะ ไม่เอาดีกว่า เรามาดูนี้ Barbie อ่ะ Barbie ไม่ใช่บาร์บี้นะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้ มันก็คือการ เอ่อ เขียนคล้ายๆเหมือนบาร์บี้ แต่เป็นบาร์บี้ เป็นแนว แอล จี บี ที คิว หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วเราก็มาดูนี่ด้วยได้เหมือนกันนะคะ ที่ Amazon นะ เพื่อเป็นไอเดีย แต่อย่าไปลอกเขานะ เห็นไหม ก็มีแบบอะไรให้ดูเยอะแยะ นั่นแหละ ไอเดียก็คือว่า e Barbie เนี้ย มันเป็นทีเชิ้ตด้วย เข้าทางเรา การ search ยึกยักยึกยักยัก โอ้ search กันเยอะด้วย คู่แข่งมีน้อยราย คำ search คน search เกินพัน โอกาสที่เราจะขายมีมากกว่า เทียบกับถ้าการ search มีเยอะ แล้วการแข่งขันนะอาจารย์ทยาจะทำให้ดู การแข่งขันอันนี้เราจำกัดไว้ที่พันเนาะ ห้าร้อยอย่างเงี้ย ความเป็นไปได้ที่เราจะขายก็จะยากกว่า ฉะนั้นเราก็ทำตาม strategy นี้นะคะ ก็คือ อ่ะ ลองอันนี้นะคะ แบบบี้นะคะอาจารย์ทยาลองทำให้ดู เราก็ได้แล้วใช่ไหม นั่นก็คือตัวอย่างนะคะ ว่าแบบบี้เนี่ยแหละน่าสนใจ หรือว่าเราจะดูอย่างอื่นก็ได้นะนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือไอเดียว่า ถ้าเราไม่รู้จะ create artwork อะไรเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยในการ create ที่มันเป็นของเสริมนะ นอกจากเเรามีร้านเรามีธีมของเราแล้วเนี่ย มันจะมีอย่างอื่นที่มาช่วยเพิ่มยอดขายหรือว่าทำให้เรามีออเดอร์แรกไวๆนะคะไวๆมาม่าไวๆนะคะ โอเค อันแรกผ่านไปแล้วเนาะ ทีนี้ความเจ๋งของมันของไอ้ตัวนี้นะ ไม่จำเป็นต้อง sign in เห็นไหมอาจารย์ทยาไม่ได้ sign in เราสามารถใช้ Tag Generator ได้ จำได้ใช่ไหมว่า อาจารย์ทยาเคยบอกว่าจะสอนเรื่องแท็กใช่ไหมคือเครื่องเครื่องมือตัวนี้แหละช่วยเราได้นะคะเอ่อตะกี้เนาะเราใช้คำว่า baby แล้วใช่ไหมเรา copy มาแล้วนะอาจารย์ทยา copy มาแล้วเราก็ใช้คำนี้แหละ search ไปเลย search สิอืมความเจ๋งของมันคือ เราปกติเราจะใส่แท็กหรือว่าคำค้นหานะคะได้ สิบห้า keyword เราก็จัดการไปเลย ยี่สิบนะคะแล้วก็ Copy เอาไปใส่ได้เลย เจ๋งไหมล่ะนะ นี่แหละค่ะคือเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้เรามันช่วยได้ไงคะเร่งให้เราเกิดออเดอร์แรกเร็วๆนะจันทยาสำเร็จเพราะไอ้สิ่งนี้มาแล้วนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วพอเขารู้จักร้านเราแล้วเนี่ยเขามากด follow หรือว่ากดไลค์อะไรแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มขายของอะไรที่เป็นธีมของเราเป็นตัวตนของเราได้มากขึ้นนะหนึ่ง tool ผ่านไปแล้วนะคะ วิธีการที่สองนะคะก็คือ Google Keyword Planner นะช่วยเราในการหาแท็กคำค้นหาเนี่ยยังไง เพราะว่าอย่าลืมนะ เราต้องหาคำค้นหาที่คนเนี่ยมีความต้องการ อย่ามโนเอาเอง แล้วก็มีการแข่งขันที่ต่ำคอนเซปต์คล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าเราใช้เครื่องมือที่ช่วยเราทำให้เจอลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะคะมาดูกันนะคะ Keyword Planner นะคะ เข้ามาตามลิงก์ที่อาจารย์ทิยาแปะไว้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เบื้องต้นนะคะ เราไปที่ Discover New Keyword เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรในใจ สิ่งแรกที่อาจารย์ทิยาอยากให้พวกเราทำก็คือประเทศ เราขายเสื้อไปที่ไหนก็ต้องเลือกประเทศนั้นนะ อย่างในกรณีนี้ เราขายที่ไหนจ๊ะ ที่ United States นะ United States Country นะคะ ถ้าใครขายที่อื่นนะ เยอรมัน อังกฤษที่ไหนอะไรก็เลือกตามนั้นนะต้องดูที่ลูกค้า ลูกค้าอยู่ไหน ไม่ใช่ว่าฉันขายอยู่อเมริกาคำ search ฉันก็ไปหาอยู่ที่เมืองไทยเงี้ยคงจะเจอนะคะ ไทยไม่ใช่ ก็ต้องเป็น English นะคะ English เป็นภาษาอังกฤษ เพราะเขาใช้ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วนะคะ เราดูว่าเราอยากใช้คำค้นหาไหนนะ อย่างอาจารย์ทยาจะใช้คำว่าเอ่อ mental health นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ mental health นะ โอเค เราก็จะใช้คำนี้ไปก่อน แล้วก็ mental health Matter แล้วเราก็ get result เอาละได้คำเด็ดมาแล้ว โอเค จะเห็นว่านะคะ พวกเราจะสามารถ sort ได้นะ หมายถึงว่าเรียงลำดับความมากไปน้อย น้อยไปมากอะไรแบบนี้ได้ อย่างนี้อาจารย์ทยาก็คลิก เราต้องดูว่ามีคน search เยอะ แล้วเราก็เห็นใช่ไหมเยอะมากเลย ใช่ไหมคะเนาะแล้วสิ่งที่สำคัญเลย competition ต้องต่ำนั่นหมายความว่าอันนี้ work นะ ถ้าเราใช้ keyword นะคะคำนี้ไปลอง search ใน redbubble หรืออะไรเนี่ย ก็จะเห็นนะ ทีนี้เราได้มาหนึ่งแล้ว หน้าที่ของเรานะคะก็คือเอาคำพวกนี้ไปเป็น tag ในการ search นะ อย่าลืมว่าเวลาเรา search ใน Google เราลองดูนะว่าที่ไหนเนี่ย redbubble จะขึ้นมาเลย Amazon จะขึ้นมาเลย ที่ Etsy จะขึ้นมาเลยนะ นั่นหมายความว่าคำเหล่านี้มันจะไปโผล่ในแต่ละแพลตฟอร์มที่เราเอาเสื้อไปขายได้ ฉะนั้นถ้ามีคนค้นหาเยอะ แล้วในขณะเดียวกันการแข่งขันก็ต่ำ มีเป็นเปอร์เซ็นต์มีความเป็นไปได้ที่เราจะมาโชว์อยู่หน้าแรกๆ แล้วเราก็ปะเจอกันกับลูกค้าของเรา เทคนิควิธีก็มีแค่นี้เลย พอเขาเจอเราแล้วเนี่ย อย่าเสียโอกาสนี้ไปนะคะทำ artwork ของเราให้มัน outstanding ให้มันให้มันเจิดจรัสให้มันแบบ เห็นแล้วแบบเด้งดึง เห็นมาตื่นตาตื่นใจแบบโอ้โห เจิดจรัสเด้งออกมาเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำแบบนั้นนะคะ ตัวหนังสืออะไรทำแบบโชว์ให้มันเปล่งประกายเลย เรียงแถวขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้ว เฮ้ย ของแกนี่ outstanding เด่นโดดเด่นขึ้นมาเลยนะ เด้งมาเลย ฉันจะเลือกแกอย่างเงี้ยค่ะทำแบบนั้นเลยนะ อย่าแบบ เฮ้ย ตัวหนังสือก็จึ๊กจึ๊กเออเจอแล้วน่ะ คลิกหนีปัดผ่านไม่เอานะ เราต้องทำแบบนั้น มันประกอบด้วยหลายสิ่งเนาะทำให้เขาเจอเราแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้เรา outstanding เหมือนไปสัมภาษณ์งานเลยอะ่ะเขาเลือกเราแล้วอะ่ะทำให้ดีที่สุดจัดไปนะ แล้วแบบเดียวไม่พอนะคะ ต้องใส่เข้าไปเยอะๆ มีให้เลือกมากมาย เพื่อว่าเป็นตัวเลือกแล้ว เปอร์เซ็นต์ในความที่จะซื้อของเราเนี่ย มันจะมากนะคะ ก็คือนี่คือ สองสิ่งนะที่อาจารย์นิยาทำเป็นตัวอย่างให้ดู อย่างแรกก็คือ Bubble Spider ลองไปใช้ดูนะคะ ฟรีนะ ทั้งสองอย่างนี้ฟรีเลยนะ แล้วก็อันที่สองก็คือ Keyword Planner ฟรีๆเลยของ Google นะ ลองไปใช้กันดูแล้วก็ถ้ามีออเดอร์แรกมันจะโชว์แบบนี้ค่ะนะ แล้วเราจะชื่นใจจะชื่นเฮ้ยฉันขายได้แล้วแกแล้วฉันจะต้องทำต่อไปอย่างเงี้ยก็จะมีพลังมีกำลังใจในการทำต่อนะอาจารย์ทิยาอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราส่งมอบอย่าลืมนะ เรามอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะไหนๆก็ทำส่งต่อสิ่งดีๆให้เขาแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปนะก็ขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอให้มีความสุขในการออกแบบแล้วก็ได้ออเดอร์แรกไวๆสำหรับใครที่มีออเดอร์อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้มีเยอะๆๆๆๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาช่วยกันนะคะทำให้โลกนี้น่าอยู่แล้วก็มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ